ศัตรูผีร้ายวิญญาณชั่วนั้นพ่ายแพ้ต่อพระเจ้า พระองค์เจ้าข้า ขอพระเจ้าขับยักษ์ทั้งหลายที่อยู่ในคานาอันออกไป พระองค์เจ้าข้าเราจะมีชัยและครอบครองดินแดนพระองค์อย่างไม่มีอุปสรรค ขอพระหัตถ์ขวาของพระเจ้าอยู่บนชีวิตของเรา ถ้าพระเจ้าอยู่กับเราเราไม่ต้องกลัวสิ่งใด เมื่อเราต่อสู้มันจะหนีเราไปพระเจ้าข้า โอ้ โอ้ เมื่อเราเข้ามา เชกุระเยซูดาบาบาอาเยซู เยซูราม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 า เซกุระลาบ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 า โอ้ เย่ ข้าแต่พระเจ้า ข้าแต่พระเจ้า ขอไฟพระเจ้าเผาศัตรู เผาผีออกไป เชกุระมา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 จะมาอีก7ตัวที่เก่งกว่าเดิมพระเจ้าก็ใหญ่กว่ามันอยู่ดี เชกุระลาบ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 า เยซูนะมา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  ชระลาบาบาบา พี่น้องการนมัสการไม่มีอะไรสำคัญกว่า ใจของท่านที่อยากเข้าใกล้พระองค์ มันไม่สำคัญที่น้ำเสียง มันอาจจะไม่สำคัญที่ดนตรี แต่สำคัญว่าท่านมาด้วยนมัสการด้วยจิตวิญญาณและความจริงหรือเปล่า ทุกครั้ง ที่ฉันเฝ้าภาวนา ร้องจากใจด้วยกันได้ยิน เสียงเรียกมาจากเบื้องบน เทใจออกมา เป็นเสียงกระซิบข้างหูเราภายในด้วยความสุขล้น บอกฉัน เบื้องบนให้ฉันถวายทุกครั้งอีกครั้ง ทุกครั้ง ที่ฉันเฝ้าภาวนาเทใจของท่านออกมา อย่าไปสนใจอื่นยิน เสียงเรียกมาจากเบื้องบน เป็นเสียงกระซิบข้างหูเราภายในด้วยความสุขล้น บอกฉัน เบื้องบนให้ฉันถวายตัว หมดใจ เรียกร้องให้เททั้งหัวพระองค์ต้องการทั้งหมดของท่าน หมดกายเรียกร้องให้มอบถวาย หากเป็นสิ่ง ที่พระวิญญาณอยากให้ตัดสินใจ ฉันพร้อมจะไป ฉันพร้อมจะเป็นทุกอย่างทุกครั้ง ทุกครั้ง พี่น้องจดจ่อที่พระเจ้าด้วยกัน จดจ่อที่พระเจ้าด้วยกันเทใจท่านออกมา ได้ยิน เสียงเรียกมาจากเบื้องบน เหมือนเสียงกระซิบข้างหูเราภายในด้วยความสุขล้น บอกฉัน เบื้องบนให้ฉันถวายตัว <laughs> หมดใจ เรียกร้องให้ที่พระองค์เรียกร้องท่านขอทั้งหมดที่มี หมดหรือยัง หมดกายเรียกร้องให้มอบถวายพระองค์เรียกร้องท่าน หากเป็นสิ่ง ที่พระวิญญาณอยากให้ตัดสินใจ ขอใจที่อ่อนนุ่มพร้อมจะไป ฉันพร้อมจะเป็นทุกอย่างหมดใจ หมดใจ เรียกร้องให้เททั้งหัวหมดหรือยังใจของท่านนะ หมดกายเรียกร้องให้มอบถวาย หากเป็นสิ่งที่พระวิญญาณอยากให้เราสิ้นใจ ฉันพร้อมจะเป็นฉันพร้อมจะเป็นทุกอย่างเรียกร้อง หมดใจ เรียกร้องให้เททั้งหัวใจ หมดกายเรียกร้องให้มอบถวาย หากเป็นสิ่งที่พระวิญญาณอยากให้ตัดสินใจ ฉันพร้อมจะไป ฉันพร้อมจะเป็นทุกอย่าง หมดใจ เรียกร้องให้เททั้งหัวใจ หมดพระเจ้าไม่ได้ต้องการแค่10 รถท่าน พระองค์ไม่ได้ต้องการแค่ เศษเวลาของท่าน พระองค์ต้องการหมด อยากให้ตัดสิน ท่านให้พระองค์แค่บางส่วนหรือเปล่า หมด ใจ เรียกร้องให้เททั้งหัวใจ หมดกาย ให้มอบถวาย หากเป็นสิ่งที่พระวิญญาณอยากให้ <laughs> ท่านเคยตัดสินใจหรือยัง ท่านให้เศษเวลากับพระองค์อยู่หรือเปล่า ท่านให้เศษใจอยู่หรือเปล่า พระองค์เรียกร้องท่านเป็นเสียงกระซิบที่ข้างหู แต่ท่านไม่เคยมอบถวายเลย ท่านแค่ทำให้ดูเป็น christian ที่ดี แต่เป้าหมายชีวิตท่านนั้น เพื่อสัมสมบางอย่างเพื่อตัวท่านเอง ท่านให้พระองค์หมดหรือเปล่า ท่านให้หมดเหมือนที่พระองค์ให้ท่านหมดหรือเปล่า ที่กางเขน พระเยซูไม่หวงอะไรไว้เลย พระองค์ ตายที่กางเขน พระองค์ให้ท่านหมด พระองค์ขอท่านหมดได้ไหม แต่ท่านให้เศษเวลากับพระองค์อยู่ ทั้งที่ท่านก็ทำได้มากกว่านี้ พระองค์ไม่มีใครรู้หรอกว่าท่านให้หมดใจหรือเปล่า ท่านก็แค่คนเห็นแก่ตัวคนหนึ่ง ที่เอาเศษชีวิตมาให้กับคนที่มอบชีวิตให้กับท่านทั้งหมด บอกฉัน เบื้องบน ฉัน ลูกทิ้งชีวิตของลูก ขอดนตรีเงียบนิดนึงนะครับ พี่น้องร้องเป็นคำอธิษฐานกับพระเจ้าด้วยกันนะครับไม่ต้องมีดนตรีนะครับ ทุกครั้ง ที่ฉันเฝ้าภาวนา พี่น้อง ได้ยินพระองค์เรียกท่านเสียงเรียกมาจากเบื้องบน เป็นเหมือนเสียงกระซิบข้างหูเราภายในด้วยความสุขล้น บอกฉัน เบื้องบนให้ฉันถวายตัวบ่อยครั้งว่าทุกครั้ง ทุกครั้ง ที่ฉันเฝ้าภาวนา ท่านจำได้ไหมว่าพระเจ้าเรียกท่านมาทำอะไร บน เป็นเหมือนเสียงกระซิบข้างหูเราภายในด้วยความสุขล้น บอกฉัน เบื้องบนให้ฉันถวายตัว หมดใจ เรียกร้องให้เททั้งหัว พี่น้องท่านตัดสินใจหรือยัง หมดกาย เรียกร้องให้มอบถวาย หากเป็นสิ่งที่พระวิญญาณอยากให้ตัดสินใจ บอกชื่อท่าน เอกพร้อมจะไป เอกพร้อมจะทำทุกอย่าง หมดใจ เรียกร้องพี่น้องมือวางที่ใจของท่าน หมดกาย เรียกร้องให้มอบถวาย หากเป็นสิ่ง ที่พระวิญญาณอยากให้ตัดสินใจ ฉันพร้อมจะไป ฉันพร้อมจะเป็นทุกอย่าง หมดใจ เรียกร้องให้เททั้งหัวใจ กาย เรียกร้องให้มอบถวาย หากเป็นสิ่งที่พระวิญญาณอยากให้ตัดสินใจ ฉันพร้อมจะไป ฉันพร้อมจะเป็นทุกอย่าง หมดใจ เรียกร้องให้เททั้งหัวใจ หมดกาย เรียกร้องให้มอบถวาย หากเป็นสิ่งที่พระวิญญาณอยากให้ตัดสินใจ ฉันพร้อมจะไป ฉันพร้อมจะเป็นทุกอย่าง หมดใจ เรียกร้องให้เททั้งหัวใจ หมดกาย เรียกร้องให้มอบถวาย หากเป็นสิ่งที่พระวิญญาณ ให้ตัดสินใจ ฉันพร้อมจะไป ฉันพร้อมจะเป็นทุกอย่าง พี่น้องครับเดี๋ยวเรามีการมาร้องอีกเพลงหนึ่งเป็นเพลงสุดท้ายด้วยกันนะครับ พี่น้องไม่อย่าไปจดจ่อที่เนื้อเพลง ไม่ใช่อย่าไปจดจ่อที่ทำนองหรือว่าการร้องของท่าน พระเจ้าสนใจจิตวิญญาณที่เข้าใกล้พระองค์ หลายคนใจท่านมันแข็งไปแล้ว ท่านมาหาพระเจ้าเป็นศาสนาสักช่วงหนึ่งแล้ว แต่ขอให้เวลานี้เป็นความสัมพันธ์ได้ไหมครับ ชิลมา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  โอ้ เมื่อยามที่ท้อ จิตใจข้านั้นช่างอ่อนล้า เมื่อเจอปัญหา และข้าต้องแบกรับมัน ในความเงียบเหงา ข้าได้แต่รออยู่ตรง นั้น จนพระองค์มา ทรงนั่งลงเวลาท่านท้อใจข้างๆลองอีกครั้งหนึ่งเมื่อยามที่ท้อเมื่อยามท่านจำได้หรือเปล่าในยามที่ท่านไม่มีเงิน ช่างอ่อนล้าพระองค์มาหาท่านเมื่อเจอปัญหา และข้าต้องแบก ความเงียบเหงา ข้าได้แต่รออยู่ตรง นั้น จนพระองค์มา และนั่งลง ชุดข้าให้ทาภูเขา ข้าเข้มแข็ง เมื่อมีพระองค์ให้พักพิง เป็นได้ทุกสิ่ง ขอเพียงข้ามีพระองค์บอกพระเจ้า เมื่อยามที่ท้อ จิตใจข้านั้นช่างอ่อนล้า เมื่อเจอปัญหา และข้าต้องแบกรับมัน ในความเงียบเหงา ก็ไม่รู้จะทำยังไง พระองค์ก็มา ทรงนั่งลงข้างๆกาย พระองค์ชุดข้าให้ทาบเขาที่สูงใหญ่ พระองค์ชุดไว้
เอ็งอยู่เดี๋ยวนี้
บาม
เลยออกไป
ลงมา
เอ็งทนไม่ได้ใช่ไหม เตยเตยกันมาเตยไป
พิง เป็นได้ทุกสิ่ง ขอเพียงข้ามีพระองค์ พระองค์ชุดข้า ให้ทาภูเขาที่สูงใหญ่ พระองค์ชุดไว้ ให้กล้าท้ามรสุม ข้าเข้มแข็งเมื่อมีพระองค์ให้พักพิง เป็นได้ทุกสิ่ง ขอเพียงข้ามีพระองค์ พระองค์ชุดข้า ให้ทางภูเขาที่สูงใหญ่ พระองค์ชุดไว้ ให้กล้าท้ามรสุม ข้าเข้มแข็งเมื่อมีพระองค์ให้พักพิง เป็นได้ทุกสิ่ง ขอเพียงข้ามีพระองค์เป็นได้ทุกสิ่ง เป็นได้ทุกสิ่ง ขอเพียงข้ามี พระอง งค์ ข้าแต่พระเจ้าเราขอบคุณพระองค์สำหรับการนมัสการในช่วงบ่ายวันนี้ ถึงวันนี้จะเลิกเร็วเป็นพิเศษ แต่ขอบคุณที่พระองค์มาเยี่ยมเยียนเรา ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องออนไลน์ทุกคนและพี่น้องที่มาร่วมนมัสการทุกคนให้เกิดผลมากเต็มล้นด้วยการทรงสถิตในพระนามพระเยซูชาวนาซาเรตอาเมน พระเจ้าอวยพรนะครับ